เมื่อไรอิ่มครับโอ้โหโป้ไม่อิ่มหรอกฟู้ด ไนท์ เวน ฟาเธอร์โต๊ดฟรีด ฟรีส เด้งเด้งน่ารักต่างชาติเขาถามว่าเอากล้วยไปเช็ดหน้าเด้งทำไม <laughs> ใช่เหรอ ให้เขาได้กลิ่นไงให้เขาจำกลิ่นกล้วยไว้ไง ช่วยเขาจำกลิ่นกล้วย เอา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  แม่มาแล้วเด้งอดกินแล้ว หมูแดง มาเร็ว เฮ้ย แดง แดง เด้งมากินเปลือกเหรอ หล่ออีกแล้ว กล้องยังหล่ออ้าวกล้อง ผมหล่ออ่ะทำอะไรก็หล่ออยู่แล้วครับทุกคน นะครับ นะ กินกล้วยหลายลูกแล้ว อร่อยไหมเด้ง อร่อยแต่โดนแย่งแม่แย่งเดี๋ยวผมจะไปป้อนโทนี่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปป้อนโทนี่บ้างแล้ว ร้อนแรงหล่อแบบร้อน ลูกชายละมุน บอยเหมือนพ่อโทนี่นี่เอง ขมูหอมตัวสลบ โอ้โหกระแทก พี่หมูเด้งเหมือน เจ้าเหม่งเลย เหมือนเจ้าเหม่ง พี่แว่นไม่อยู่เหรอ ใครครับพี่แว่นมิส มิสหมูเด้ง นิ่งมองแดง เอิง โจน่า โจน่า เมินทีนี้เมินหมดเลย โลปีพี่คนใส่แว่นอีกคนอ่ะพี่นิกเหรอครับพี่นิกก็เลิกงานไปแล้วครับเรียกมาแล้วเรียกแล้วแอบเลย ใช่ครับผมว่าน่าจะใช่พี่นิกนะพี่ก๊อฟ พี่นิกเลยครับ หมูเด้งโคตรตึง เจ๊เขียวกลับบ้านยัง เจ๊เขียวอยู่บ้านนะครับไม่งั้นไม่มาดูไลฟ์ผมหรอก ฮัลโหลหมูเด้งฮัลโหลบลุก อีบุก นะ ไปกวนแม่เออชอบกวนแม่นะพี่ตีเป็นไงบ้างหายดียังยังครับ พี่ธโนวี เขาไม่รักตัวเองอ่ะ ฮัลโหลโต๊ดฮัลโหลอีบุก สวัสดีตอนเย็นค่ะคุณโต๊ดสวัสดีนะครับพี่แฮม ทาโร่ พี่แฮมทาโร่ เด้งมาหาแล้ว พี่เบนซ์อยู่ไหนอยู่พี่เบนซ์วันนี้เขาไปรับรางวัลครับ ที่ไหนอะ เซ็นทรัลเวิลด์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ หมูเด้งฮาชิโร่ขึ้นมา อายมาบ่นอะไรไม่รู้เนี่ยดูดิ มาบ่นอะไรอะ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับทุเรียนครับ เด้งอยากไปสยาม ไม่มีอาหารเพิ่มพี่เปิ้มเลยหัวกินไปเยอะแล้วนะดารามาโชว์ตัวแล้ว หมูเด้งขวานี่ไงหมูเด้งตัวหน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าตอนวิ่งไหม